วงเราสวยกว่า
ผมสแกนแป๊บ อยู่กันเยอะเลยพี่ตรงนั้นอะ
มันต้องวิ่งหาเราอ่ะ
อยู่ตรงกองฟางเยอะพี่
ไม่กูจะรอมันนะกูจะรอมันกูจะเอามัน15ตัว
เนี่ย
บวกแล้วทุกคน
กองฟางเยอะพี่กองฟางเยอะ มันอยู่รวมกัน 4ตัวอยู่รวมกันเลย เฮ้ย3ดิ อยากได้คูณ6ว่ะ
มันต้องเข้าหาเราอ่ะ
พี่มีคนมีตัวหนึ่ง วิ่งอยู่แถวๆนี้
ยิงเลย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 เห็นแล้วยิงเอางี้เดี๋ยวมึงมองมุมนั้นไปแล้วกันกูมองมุมอื่นจบ
อยู่แถวๆไม้ มีคนอยู่หลังฟาง
ไอยพี่บนเขาใกล้
พิษ
อ่า ประมาณ2250พี่
โอเคโอเค
เขาข้างผมพี่เห็นไฮไลท์ผมปะไฮไลท์ผมเลยหน้าผม
โอเคโอเค เขาใกล้ๆกูเข้าใจละ get
ติ๊กนี้ติ๊กนี้ติ๊กติ๊กนี้เลย
เข้าใจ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 โอเค
โจเก็บ airdrop ไปยัง
เก็บเพี้ยตรงเนี้ย เฮ้ยไอ
ใครจะอารมณ์ดีวิ่งไปเก็บ airdrop จังหวะนี้วะเนี่ย
เฮ้ยมีคนขี่รถแล้ว เอาชิบหายกูโดนยิง จากข้างหลัง
ก็บอกแล้วมันมีเขามันมีคนตรงนั้น
ไม่ มีกระบะขับมากระบะขับมา
เขามาหาเรา
กระบะไม่มีหลังคาสีแดง
มาหาเราพี่
ดูอยู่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 
มันต้องเข้ามันมาแล้ว
พี่มันมี เนี่ยมันยิงผมอยู่เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยพุ่มไม้หน้าผม
ยิงยิงเลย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 
ไม่ผมยิงมันไม่ได้พี่ พุ่มไม้เนี่ย ใกล้ๆเลย
ไม่ได้วะกูแตก
มันอยู่หลังหินนี่หว่า
กูแตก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  กูแตก
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูแตกกูแตก
ไหวปะพี่
กูต้องปั๊ม กูไหวกูไหว
แตกหมวกแตก
น็อกหรือแตกน็อกหรือแตก
น็อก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 
น็อก โอ้ยชิบะเนี่ย
ออกมาขึ้นมาขึ้นมา มันเคอมันเคอมันเคอยับยับเลย
ออกมาแล้วเบิร์ความไปทำยี่อะไร เผลอกู
หลังหินเข้าหลังหินเข้าไปช่วยเพื่อนมัน เฮ้ย เมนไปไหนวะ
ข้างหลัง
แป๊บนึงแป๊บนึงชุบชุบชุบคนหนึ่ง ชุบคนหนึ่ง
ผม
ตรงนั้นสเปรย์ยับเลย
หลังเข้าอยู่
ขอไม่โดนกูหรอกไอ้สัตว์ ขอไปเถอะ
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
น็อกหนึ่ง มันวิ่งถอยวิ่งถอย ฉีกขวาฉีกซ้ายฉีกซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลย
ซ้ายมีกระบะ3ตัว
นั่นแหละพี่ต้องไปทางนั้นแหละ
บอกให้ฟัง
ยัดเลย
ต้องไปทางนั้นต้องไปทางนั้นต้องไปทางมันนั่นเลยพี่ถูก
แม่ง
เพราะมันเป็นที่เดียวที่เรามีที่หลบด้วย มันมีเนินให้เราค่อยๆเดินไปอ่ะ มันไม่โล่งมาก
ถ้าเจอมันอย่างเดียวซัด
อย่าเดินติดกันมากนะ ถ้าทีมเราน็อกหนึ่งต้องน็อกทีมมันให้ได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะสู้ได้ อย่าให้มันยิงฟรี
กระบะจอดข้างหน้าบ้านเทพ
โอเคโอเค เราไปเนินเราไปเนินต่ำเราเนินต่ำเราเนินต่ำพี่ ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
ผมรถกระบะจะไม่ไปนะ
กระสุนหมดแล้วกระสุนเขียวพอมี
อมก
โอ้ยเชี่ย แล้วมึง เห็นคนอื่นไม่เห็นมึงเห็นครูแน่นะ เห็นไหม
ที่เดิมไม่อ้ามที่เดิม
รู้แล้วรู้แล้ว
ห่วงเราวะ
ยิงทะลุใต้รถไปเลยใต้รถอยู่ใต้รถกัน
กระสุนเขียวกูหมดนะ
ครับผมหมด
AK อะพี่ผมอะ
กระสุนเขียวกูหมดเล่นเลยเล่นเลยกระสุนเขียวกูหมดทำอะไรไม่ได้แล้วหมด
พี่มากับผมพี่มากับผม
เอาไม่ได้กูดาว
เวน
ก็หมดจริงๆอ่ะ
ขอยาหน่อยพี่ขอยาหน่อย ยาเข้าตูดเข้าตูด ยาหน่อยยาหน่อย
แป๊บนึง
ไม่ยาไม่ยา อ่ะยาโอเค ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ห้ามมาห้ามมาห้ามมากูคานไป
สโมกก็หมด
สมกกูหมดแล้วเหมือนกัน
ของหมอผมมีอยู่
ทิ้งให้คนปา ชุบดิชุบดิ
ทิ้งให้คนปาแล้วก็ชุบ
ชุบดิชุบดิชุบตรงนี้เลย โจมาเอาสมกที่เนมหน่อย อย่าเพิ่งชุบเนมนะ อย่าเพิ่งชุบ
ผมยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ปาซ้ำปาซ้ำตรงนั้นเลยปาซ้ำเลย
สโมกกับตัวเองเลย อุ้ยชิบหายแล้ว
แม่งวิ่งมาฝ่าย
ไม่ได้
มันวิ่งติด
ทางขวาวิ่งมาทางขวาวิ่งมาไอ้โจ้
โอเคโอเคโอเค
วิ่งอะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
กระสุนเขียวหมดนะเดี๋ยวกู XKS รัวๆเลย
ครับผมเกี่ยวผมหมดแล้วเหมือนกันพี่
กูยิงติกูยิงติกูยิงตี
น็อก
เวนเอ้ย
ดาวดาว ไอตัวนั้นจะตาย
ครับผมหมดผมหมดยิงนี่ยิงนี่
ไอตัววิ่งอะตัววิ่งจะแตกแล้ว ตัววิ่งจะแตกแล้ว
สัตว์แม่งอะ
ปั๊ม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 เลยปั๊ม เอาเบอร์
สวย
โอ้ย
เฮ้ย
กระสุนเลย
กระสุนเขียวหมดไอ้สัตว์หมดเลยเฮีย
ไม่มีเฮียอะไรเลย เป็นเกมที่ไม่มีเฮียอะไรเลยจริง
ไม่มึงฟังกูนะกระสุนทองกูแบบอย่างเยอะอ่ะดีนะกระสุนทองกูเยอะไอ้เหี้ย กระสุนทองกู200 AKS กู200ไอ้เหี้ยเยอะไปไหน
โอ้โหโอ้โหแม่ง SVD